มา
ช่วงที่สามแล้วนะคะกับ มูเฟส by Hug Online กับอาจารย์กบแล้วก็พี่เธอนะคะเมื่อ
มีคำถามรออยู่นะ
ค่ะ
เอาคำถามซะหน่อยดีกว่า
อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อจากช่วงที่แล้ว
คุณ อ่านชื่อไม่ออกเลยอ่ะอ๋อชื่อคุณดานะฮะ
อ่ะฮะ
เห็นชื่อเฟซเขาแปลกๆ คุณดาบอกว่าคนรักชื่อการไม่ต้องบอกชื่อก็ได้ <laughs> คนรักเนี่ยจะกลับมาไหมคะ ถ้ากลับจะกลับมาตอนไหนคะมีสองคำถาม
อ่า
เออหนึ่งคือจะกลับมาไหมสองถ้ากลับอ่ะ จะกลับมาตอนไหน
เขาชื่อการ
มาดูกัน สหัชชะลาภะสุภะอีกสองสามวันกลับ
อุ้ย ดีใจด้วย
อีกสองสามวันกลับ สหัชชะนี่คือสองหรือสามประมาณนั้นนะครับ
อือฮึ
ลาภะกลับแน่ๆสุภะมาแน่ๆ
อืม
กลับแน่นอน
สุภาเลขอะไรคะ
ไม่ต้องห่วงนะ สุภะหนึ่งสี่เจ็ดจ้า
อืมสุภาเลขเจ็ดเหรอคะ
เออ ครับ
สุภาเลขเจ็ดอ่า
อืมกลับนะจ๊ะใจเย็นๆเอ
ต่อมาอีกคำถามหนึ่งนะคะ
่ ออาจารย์ถามเรื่องค้าขายทำอย่างไร ให้ได้ปังขายดีคะอันนี้ต้องวิ
คุณอมรรัตน์
อันนี้ต้องวิเคราะห์ปัญหาก่อนเราอยากจะรู้ว่าปัญหามันคืออะไรเนาะ
อ่า
เออปัญหามันคืออะไร
ส่งเบอร์มาดูก็ได้ค่ะส่งเบอร์มาดูก่อนก็ได้อ่ะ
เปิดไพ่ก็ได้ เปิดไพ่เนี่ยเดี๋ยวรู้เลยปัญหาคืออะไร
อืม
ปัตตนิพันธุมรณะ
อืม
ปัญหาคือไม่มีลูกค้า
ไม่มีลูกค้า
วงเล็บขาประจำ
อือฮึ
นะหนึ่งละ สองมีพันธุมาเกี่ยวข้องนั่นคือทำเลไม่ดี
อืมพันธุไปว่าทำเลได้ด้วย
ครับทำเลไม่ดีฮะอ่าเพราะฉะนั้นที่ถามมาว่าจะทำอย่างไรให้ได้ปังลองหาที่ทางใหม่ๆ
หรือไม่ก็แบบว่าใช้ถ้าเกิดว่าทำเลไม่ดีเราสามารถใช้พวกยันตะกรุดสะท้อนแสงเพื่อแก้ฮวงจุ้ยอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
มันมีวิธีแก้หลายอย่างนะ
หรือเบอร์โทรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้ใช้ฮวงจุ้ยปรับได้
อืม
ใช้ยันช่วยได้
อืม
นะฮะ
ก็ลองทักมาดูค่ะ
เออมันมีวิธีแก้อยู่
มีวิธีแก้เยอะอยู่นะคะเดี๋ยว add ไลน์แล้วก็ทักมาเดี๋ยวท้ายรายการจะช่วยดูให้
นะครับนะ อีกสักท่านหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
คุณส้มใช่ไหมครับ
ค่ะ
บอกว่าเกิดวันจันทร์ต้องย้ายบ้านจะต้องย้ายบ้านเนี่ยจะย้ายไปอยู่กับน้าหรือกับแม่ดี
โอ้โหทั้งน้าทั้งแม่ก็พูดถึงแบบ ยากเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นมาตาทั้งคู่
กับน้าหรือกับแม่ดีกว่ากันเนาะ
อืม
มาดูกัน สุภะพันธุ ตนุ คิดว่าน่าจะอยู่กับแม่ดีกว่า
อืม
แม่ดีกว่านะครับ พันธุนะฮะมีสองมีเก้านะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่กับแม่ดีกว่าแต่จริงๆดีทั้งคู่นะ
อะฮะ
จริงๆดีทั้งคู่อยู่กับน้าก็ดีเหมือนกันแต่แม่จะดีกว่านิดนึง
อาเดี๋ยวมีถามด้วยว่าบ้านเลขที่ดีไหมคะบอกมานิดหนึ่งก่อนค่ะว่า
เออ ครับ
เอ่อ คุณจุฑาพัฒน์นะคะว่าบ้านเลขที่นี้ อันนี้เป็นหมู่บ้านหรือว่าเป็นบ้าน
อ่าดูบ้านเลขที่เขาหน่อย
หรือว่าเป็นบ้านเดี่ยวๆที่อยู่คนเดียวหลังเดียวอะ พิมพ์มาก่อนนะคะ
เออ
เดี๋ยวจะตอบให้รวมถึงเบอร์โทรที่เข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด มาต่อก่อน เดี๋ยวจะต่อไม่ติดเดี๋ยวลืม ในช่วงที่แล้วเราติดเอาไว้ว่าฮวงจุ้ยเนี่ย ในหลักฮวงจุ้ยเขาห้ามมีซากสัตว์ พวกเขากวาง พวกหนังเสือ พวก เอ่อ งาช้าง พวกพรมอะไรต่างๆที่มาจากหนังสัตว์แท้ๆเนี่ย หรือพวกสัตว์
หลายคนชอบไง
สัตว์สตาร์ฟอะสัตว์ตายอะ
เออ
ห้ามอยู่ในบ้าน เพราะทำให้คนในบ้านแตกแยก
หลายคนชอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกคนโบราณนะก็จะเก็บของพวกนี้ไว้
อืม มันเหมือนมันเป็นแบบว่าบารมีเนาะโดยเฉพาะแบบงาช้างอะไรเงี้ยเออ
แบบเหมือนแบบโชว์พาวอะ โชว์พาวแสดงให้เห็นถึงว่าความแบบร่ำรวยอะบ้านคนที่แบบมีตังอะไรเงี้ย
อืม อืมแล้วชอบล่าสัตว์กัน
นะฮะ แต่จริงๆไม่ดีนะการเก็บซากสัตว์เอาไว้ในบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขากวางเป็นหนังเสือเป็นอะไรพวกนี้งาชงงาช้างนี่ก็ถือว่าเป็นซากสัตว์เหมือนกัน
อืม
ไม่ดีนะครับผมตามหลักของฮวงจุ้ยนะฮะบอกว่าของเหล่านี้ไม่ควรให้มีในบ้านเลยเพราะว่าจะทำให้สมาชิกภายในบ้านแตกกระสานซ่านเซ็น
อา แตกกระสานซ่านเซ็น
แล้วสุดท้ายแล้วบ้านนั้นจะกลายเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่เลยครับ
ว้าย เพราะอะไรอะ วิญญาณสัตว์พวกนี้ไปอยู่เหรอ?
ด้วยสาเหตุที่แตกต่างกันไป
อะฮะ
ขอเล่าให้ฟังเรื่องของประสบการณ์ส่วนตัวนิดนึงอันนี้เป็นเรื่องเรื่องจริงเลยนะฮะบ้านยาย
อา
บ้านยายยายผมนี่แหละมีเขากวางมีเขาควายเยอะเลยคนโบราณนะเนาะเขาก็เก็บของเออ
ชอบล่าสัตว์สมัยก่อน
เขากวางเขาควายกะโหลกสัตว์อะไรเงี้ย
อืม
สุดท้ายเป็นยังไงไหมครับทุกวันนี้ไม่มีบ้านไม่มีบ้านยายเหลืออยู่แล้วนะฮะ
ไม่ใช่แค่ไม่มีคนอยู่นะ ไม่มีบ้านเลย
ไม่มีแม้แต่บ้าน บ้านคือไม่มีเลยเพราะว่าทุกคนในบ้านไม่ว่าจะเป็นน้าชายไม่ว่าจะเป็นคุณตาไม่ว่าจะเป็นคุณยายสามคนนี้หรือแม้กระทั่งแม่ผมก็ตามนะกระทั่งแม่ผมก็ตามนะ
อืม ค่ะ
เสียชีวิตหมดเลย
ว้าย
จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นนะครับส่วนส่วนน้าน้าสาวอีกคนนึงตอนนี้มาอยู่อาศัยอยู่ที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นบ้านหลังนั้นไม่มีใครอยู่เขาก็เลยรื้อทิ้งหมดแล้วฮะ
อืม อ้าว
ไม่เหลือเลยฮะไม่เหลือเลยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะและคิดว่าหลายๆบ้านก็เป็นอย่างนี้แหละแต่อาจจะไม่ทราบสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร
อืม อืม เนี่ย เนี่ยค่ะ บางทีพอเรา พอเราไม่รู้ เราก็จะตอบไม่ได้ เราก็คิดไปต่าง ๆ นานา
ครับ
ศาสตร์ต่าง ๆ เหล่าเนี้ย มันทำให้เรารู้แล้วหาวิธีแก้ได้หรือป้องกันได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยถ้าเกิดใครรู้สึกว่า เออ มันมีอย่างเงี้ย มีหนังเสือเท่ ๆ อุตส่าห์ไปเที่ยวแอฟริกาแล้วซื้อกลับมาสมมุตินะ แล้วมันมาเนี่ย ก็พยายามเอาออกเถอะเพราะแล้วเราก็อย่าซื้อกลับมาแล้วก็
คือถ้าคิดอีกมุมหนึ่งคือสัตว์พวกนี้มันไม่ได้เต็มใจไง
อืมมันโดนล่ามา
มัน เออมันไม่ได้เต็มใจที่จะให้
มันมีวิญญาณ
เออนะครับมันอาจจะแบบมีความแค้นมีความโกรธอะไรของมันอะประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะ
ใช่ นะคะ อันนี้ก็คือแบบเห็นชัดๆเลยเพราะฉะนั้นก็แล้วตอนนี้โชคดีเนาะที่แบบว่าประเทศไทยเขาห้ามห้ามนำเข้าห้ามออกทางเครื่องบินนะพวกหนังสัตว์เขาสัตว์อะไรอย่างนี้นะคะ
เออ ครับ อ่า
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่ามาดูคำถามกันหน่อยเพราะว่าช่วงที่แล้วนี่เห็นมีคำถามขึ้นจอมาเยอะแยะเลย
ทีเนี้ย อ่า สวัสดีคุณอมพรรัตน์ด้วยนะคะสวัสดีน้องกบน้องเธอเลี้ยงหลานเกือบมาไม่ทัน
ครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรครับ
เลี้ยงหลานเก่งมาก
เก้าสามสี่ห้าสี่สองสองฮะเกิดวันอาทิตย์
เก้าสามสี่ดีดีดีอยู่ค่ะแต่ใจร้อนรวนเรนิดนึง
ถามว่าผู้หญิงใช้ดีไหม
คุณส้มใช่ไหมคะไม่
อืม
ไม่ค่อยดีความรักจะมีปัญหากระง่องกระแง้งกันแต่เงินดีนะเราก็จะเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนง่ายเพราะว่าเลขสามสี่อ่ะคุณทำงานอะไรถ้าคุณเป็นทนายใช้ได้ถ้าคุณเป็นพนักงานสอบสวนใช้ได้ถ้าเป็นคุณเป็นอะไรก็ตามที่ต้องใช้ คำพูดที่ดุดันอ่ะคุณใช้ได้แต่ถ้าคุณค้าขายทั่วไปอ่ะอย่าใช้เลยมันจะทำให้เหมือนกับเราอาจจะไม่มีคนไม่ชอบเราจากคำพูด
อืม ครับ
เยอะนะคะแต่ขยันดี
อืม
นะคะแล้วก็ความรักนะสองสองปิดท้ายถ้าคุณมีแฟนเป็นผู้หญิงเหมือนกันก็ได้ก็ได้เลยแต่ก็จะทะเลาะกันง้องแงงเพราะว่าสองสองเงินดีมีเสน่ห์มีน้ำใจแต่ก็จะใจอ่อนแล้วก็จะมักจะแบบว่าคนที่จับจุดได้จับจุดเราได้อะเขาชอบมาหลอกเราแล้วเราตัวเราเองอะจะรู้สึกมักไม่ค่อยมีความสุขจากความคิดมากคิดคิดหยุ่มคิดหยิมของตัวเองถามว่าดีหรือไม่
เออ เออ
กลางๆ
อ่าเขาถามว่าผู้หญิงใช้ดีไหม
ผู้หญิงใช้ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่ไม่ควรใช้
เออ
แต่ถ้าคุณเป็นตำรวจหรือเป็นทนายก็ใช้ได้เออแต่สุดท้ายสองสองมันก็ทำให้การตัดสินใจไม่ดีอยู่ดีถ้าเป็นทนายหรือเป็นตำรวจอ่ะ
อืม ลังเล
อ่ามันเป็นแบบว่าลังเลอ่ะแต่ถ้าสองสองมันไปอยู่อีกจุดหนึ่งที่ไม่ใช่จุดนี้มันอาจจะดีก็ได้นะคะต่อมามีอีกไหมครับเบอร์โทรถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างหนึ่งมา
กลับไปกลับมา ครับ อ่า
เล่าให้ฟังนะคะ
ดูซิเนี่ยเบอร์โอ้เก้าหกศูนย์เจ็ดสามหกเจ็ดนะฮะ
เบอร์เนี้ย นะคะเบอร์นี้นี่คือเราเนี่ยพูดกันมาบ่อยๆในเรื่องของคู่ปังคู่พังกันมาตลอดแต่นี่เป็นตัวอย่างขออนุญาตเจ้าของเคสแล้วเรียบร้อยนะคะคือ
ครับ
เขาเป็นคนที่มีเจ้าของเป็นธุรกิจเจ้าของบริษัทน่ะที่มีเงินหมุนเวียนน่ะต่อปีเป็นร้อยล้าน
อืม ครับ
แต่เขารู้สึกว่าทำไมคือเขาขายดีเขามีเงินแต่ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
อยู่ดีๆเวลาที่ขายดีก็เงินก็เป็นพันเหมือนกันก็เข้ามาเป็นพันล้านแต่เวลาออกก็ออกเป็นพันล้านเสีย
อืม
โดนโกงสามร้อยล้านสามีก็ทิ้งหนี้ไว้ให้เยอะแยะมากมายทำอะไรก็รู้สึกว่าไม่มีความสุขแล้วตัวเองก็เป็นโรคซึมเศร้าเคยคิดอยากจะฆ่าตัวตายหลายครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยให้มาดูลักษณะตัวเลขค่ะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะเป็นเคสเคสนี้เป็นนักธุรกิจนะคะ
อืม
เก้าหกเราพูดตลอดเป็นเลขดาราเงินเข้าก้อนโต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 เข้าเยอะๆและก็ออกเยอะๆด้วยนะคะเก้าหกนี่หาเงินเก่งแต่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเหล็กอะ
อ่า อืม
เหล็กอะมันมันไม่ใช่เรื่องของความสวยงามมันจึงไม่ค่อยเหมาะถูกไหมคะอันนี้คือคู่เลขเก้าหกคู่ดีนะหกศูนย์เนี่ยนะคะมันเป็นเลขของความฟุ่มเฟือยความลุ่มหลงความไม่แน่นอนอารมณ์แปรปรวนนะคะแล้วก็มักจะหมดเปลืองเงินไปกับเรื่องฟุ่มเฟือยเช่นแบบ ซื้อเพชรแพงๆแล้วก็ใช้ขายไม่ได้ซื้อแบบซื้อรถทีละแบบคันละยี่สิบสามสิบล้านอะไรสมมุติอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
หมดไปอย่างนั้นนะเที่ยวทีละแพงๆนะคะศูนย์เจ็ดนี่คือเลขประจำความเครียดแล้วก็ อุปสรรคความเจ็บไข้ได้ป่วยโดยเฉพาะโรคไบโพล่าแล้วก็พวกโรคที่เกี่ยวกับระบบกระดูก ระบบภูมิแพ้ต่างๆนะคะแน่นอนเจ็ดสามคู่ไล่ล่า นะคะเป็นคู่ต้องห้ามคู่ไล่ล่าเป็นคู่ทรหดคู่ที่เรียกว่าคู่อาฆาตพยาบาท คล้ายๆ หอยขมอะอย่างนั้นอะยังไงก็ไม่ดีแล้วอยู่ในตำแหน่งของครอบครัวค่ะในบ้านหนึ่งลุกเป็นไฟจริงๆนะคะมาดูตรงสามหก สามหกดีมากนะคะสามหกดีแต่มันไม่สามารถต้านทานความไม่ดีของเลขอื่นๆได้สามหกเป็นคู่มิตร
เพราะว่าไม่ดีมาเป็นชุดเลย
ทำให้มีเสน่ห์ใจดีอ่อนโยนเงินขาเงินเก่งเห็นนะเขามีเลขเงินที่ดีทั้งหมดเลยนะแต่มันเป็นอุปสรรคทั้งหมดหกเจ็ดคืออะไรความรักความรักแบบน่าชื่นอกตรม
ครับ เออ อืม
เป็นคนรวยที่ต้องเหมือนอุ๊ยครอบครัวดีอย่างนี้ต้องรักษาหน้าไว้อย่างนั้นแต่สุดท้ายก็ทนไม่ได้เพราะมันคือเลขพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
ครับ เออ
เขาถึงแบบว่าพอมาปรึกษาเขาบอกถึงว่ามัน เออมันเป็นตามนั้นจริงๆเขาก็เลยแบบตัดสินใจเปลี่ยนเชื่อไหมคะว่าเมื่อวันก่อนนะคะคือเปลี่ยนไปประมาณสักสี่เดือน
อืม อืม
ทักมา
ว่า
ทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนเขาบอกอาจจะยังไม่ได้ดีขึ้นแบบพลิกแบบหน้ามือหลังมือนะแต่จากการที่แบบว่าเริ่มเริ่มที่จะมีแบบว่าออเดอร์เข้ามาจากที่ขาดทุนติดลบทุกเดือนทุกเดือนตอนนี้กำไรบ้างแล้วบางเดือนเท่าทุนบางเดือนกำไรและมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาแล้วนะคะ
อ่า ครับ โอ้ยมันก็ต้องใช้เวลาเนาะกว่าที่จะดีขึ้นน่ะ
เขาใช้เบอร์นี้เขาใช้เบอร์นี้มายี่สิบปี
โอ้โหเนี่ยก็อยู่กับเบอร์เดิม
มันสะสมความเลวร้ายของพลังลบอะมาตลอดเพราะฉะนั้นอะ
ครับ
มันเหมือนเราเป็นเราเป็นโรคอะไรมาเยอะๆอะมันก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูแต่เขาก็ดีใจแล้วเขาก็ขอบคุณเพราะว่าเปลี่ยนชื่อด้วยเช่นกันเปลี่ยนชื่อบริษัทเลยนะ
อืม อืม
นะคะก็ก็ยินดีด้วยอันนี้คือแค่เล่าให้ฟังเป็นตัวอย่างเป็นเคสตัวอย่างว่าเออมันมี case study แบบนี้ที่จะดูแบบกันละเอียดแล้วใครอยากดูแบบละเอียดนะคะก็อ่าก็ add ไลน์มาได้นะคะเป็นไลน์ส่วนตัวหรือว่า inbox มาในเพจ มูเฟส แต่ add ไลน์ส่วนตัวจะเร็วกว่าถ้าตอนที่ตัวเธอเองไม่ได้ไม่ได้รับนะคะก็จะมีน้องแอดมินนะคะที่เขาจะตอบให้ตามนี้เลยนะคะอ่า G A Y underscore P A K A M A S เป็น
ครับ
ไอ ดี แต่ถ้ากดง่ายๆก็เปิดโทรศัพท์นะคะกดสแกนเลยนะคะ คิว อาร์ code อันนี้มีค่าครูมีค่าใช้จ่ายตามสมควรเหมือนทุกอาชีพแต่ถ้าบอกว่ามาจากไทยชโยลดให้เป็นราคาพิเศษ มากๆเลยนะคะเดี๋ยว
อ่าคุณจิตราพรทองแพงทำไมครับอ่าบอกชื่อเสียงเรียงนามมาเสร็จแล้วก็วันเดือนปีเกิดแล้วยังไงครับคำถามคือ
อ่า อ่าเดี๋ยวมาตอบกันนะคะช่วงหน้ารู้ถึงบ้านเลขที่ด้วยนะคะในมูเฟส
<laughs> ครับผม
by Hug Online ขอบคุณค่ะโพชง เครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติสามสิบสองชนิดการันตีรางวัลชีวจิตสี่ปีซ้อนค่ะ
อ่าสักครู่นะครับ